อัดใหม่
พวกเขาตำรวจมา
เออนี่แหละพ่อเสือตัวนี้แหละแอบบอกบางอย่างอาแซงตีอาแซงก็ว่าเต็งเอบ่จื้อแอบบอกสิบ่จื้อได้เสือพี่เต็งนี่
ใช่ไหม
ก็มาแบบ
มันขับรถขับรถ
นี่ไม่ได้
มันจักขับรถ
เพิ่นสิตกเขาจะรอยอาถูกว่า ก็ยังขนาดอาถูกมันยังบ่มีหม่องนั่ง
มันนักรถ
แข็งบ่นี่แข็งบ่นี่
เออ โอ้จะเราก็ยัดใส่กระสอบเลยหมดเลย มัดปากกระสอบปะมันจะมาแล้วตัวนึงเลย
บาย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 
อยู่ดิ โอ้ยช่างอยู่ดิอยู่ดิ โอ้ย น่าน่าน่า เช่าตาเช่านะเช่านะเช่าสุยอกกัน
ค่ะก็รี
สุยอกกันโอ้ ตายแล้วสิ มึงตีกูกูก็เจ็บกูจับ
ต้องเอาไปเที่ยงนี่ที่ละจิต
ตึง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 
ต้องเอาเอาต้องเอาสิเที่ยงเด้อ
นะ ทำคอเอง น้ำยังสาวฮะ อืม
ไอ้ขังมาสินะ เอาใหม่
นักและอังขาดชูน
เอาไปได้สิถ่าย
อังขาดแต่อังขาดชูนนักขนาด
ใช้เลยจะได้เลย
อ่า อยู่นี่เลย
เอ้
โอ้ย
ยก็ไป
โอ้ยยา
อนาคตเป็นแบบนี้
โอ้อยู่นี่
เบิ่งนาก็
บังนะ
นาก็มีแต่ขี้มูก
เก่งไปเลย
นาก็มีแต่ขี้มูกเอ้ย
มันอยากมันอยากมันอยากไปไขมัน รถรถเต็ม
แต่แน่แต่มันบอกสิได้นะ
อืม อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วย
เอา รับมือกับพี่บ้า
อยู่นี่ค่ะ
อ่า
เฮ็ดยังก็พอ
เละหมด แล้วติ้งนี่ก็กระแดงนะคะ
ปล่อยนี่สิขาก็มา
มันแตกหมด
ตายไม่ปล่อย
น้ากล่องตัวนั้นตาตะบิด
ขา
รอ
จังฟังทูอยู่ นี่
มันไหนเห็นยัง
ไอ้งาม
ก็ยัง
อ๋อผักกนาดอ่ะ เอ๊ เอ๊ะน่ะจะเห็นมือจับมันเนาะ
ตลกเอง
เห็นมือจับ ยังค่ะ
ถูกก็ไปบ่ช่าง ดิ้ง เรียกน้ำ
เจ็บนะละติ้ง
นักอลีต่างขาดอย่าเฮ็ดมือ
สิบอพัน
อ๋อ
อาซิดยังหึ้นเลยได้อาซิดนะ
แม่ ไปเหรอฮะได้กันไร
พักผ่อนก่อนเมื่อย
อันเดียวนี้
โยนาดา
โอ้ย
เดี๋ยวจะเป็นเด็กเนาะ
นานะ นี่แนม ดอกไม้ที่กำละเบงบานบอกเราให้รู้เอาเด้อเด้อดีๆนะ
โอ้ย บัง บังมันปิ้ง อืม
ดูมงกุฎวิทยานี่ดิ
อืม
อุ้ยดาวอ่ะโอ้ยสวยจัง
อิหยังก็งามแต่ตาอังขาดโหมแต่เพิ่นเบิด เบิ่งขี้มูกที่มันเต็ม เต็มเต็มแก้ม
เดี๋ยวเราจะแบบ
กูบอกอยู่ดิอยู่ดิ
ว่ามึงจะตาย
ยังอันนี้นะ
ชุ่มชมหนอก
เอากระสอบมาใส่กระสอบมันอยากไร
เฮ้ยมีบ้องหนูด้วยอ่ะไอ้
อืม
สตรอเบอรี่ เป็นกระสุนไหม
เป็นหมอ
อ่าตัวนี้เอเบโรดเอาตัวนี้เป็นดาว แย่ อ่าเดี๋ยวก็เป็นโหลด
นี่นะ อ้าวพ่อจะซบเลือดโอ้
อ๋อแอบไปเห็ดอภรนะ
อ๋อ อ๋อ
เฮ็ดเอาพอหายแล้ว
อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะเห็นแล้วพ่อจะเลือดออกเอ้ยเอาอย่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 า ช่วยด้วย
ใจห้องเลือดหลุมมืดนะ
โอ้ยพระเจ้าอังคารเฉียดเองช่วยแน่ เห็นแล้วพ่อจะเลือดออกไปแม่ไปเบิ่งกับพ่อ จะแม่เครือเธอกับกระดาษเอ๊ะเห็นเอาอย่าดิ เคยเห็นวะ
หาวันนี้ก็ ให้อยากกินแต่ได้
อ่ะพ่อจะเลือดออกยังบ่สำนึกอีก
เห็ด เห็ดมันนะติ่งมันเห็ดทลายผม
พ่อจะเลือดออกยังบ่สำนึกอีกวะ
มา
พี่บุญย
เห็ดเลือด
โอ้ย
เห็ดอะพ่อจนเราบาดเจ็บ จะบอกไอ้ดูแล้วพอดี
พอมันเอาไป พอมันบาดกัน
เอ็ดของเงื่อน ขาด
นะ
อย่าตี
โอ้ยเจ็บเลย
เห็ดหมูไอ้หน่อยที่หมูบ่เห็ดโตเพราะว่าเป็ดโตเป็นหนองได้ค่ะเขาบอกหมูเห็ดโตตายแต่เฮิงแหละ
แตกใส่ขาด
มันตายมันก็ติดคุกอีกเดี๋ยวที่เขาได้เขาเอาดิ ไปกินเขาที่เรา
เชยอยู่เชยอยู่นะ เชยอยู่หมดทุกคน ก็เตะนะ
ไป ย่างเมื่อบ้าน
เชยจริงปาก
แตกแล้ว
อ้าว
ไม่ย้ายละติฮะ
เจ้าสาวโอ้โห โอ้โหแม่งกันหมดแตกแล้ว
ไม่ได้ นี่มึงนี่นี่เอง
อยากกินเขาหมูแด
โอ้ยสวย
ง
ที่จริงกลั้นหัวเราะไม่ไหวก็เลยทำเป็นร้องไห้
อืมอ๋อชิดเจ็บเลย
หมู่เช้าก็ยังหาเรื่อง
เอดีดีไล่สิถ่ายแบบนิ่ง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 
ขวบเพิ่นอยากหาเรื่องหมู่
ครับ
ย่างก็งามแต่เฒ่าอำขาบ
โอ้
เอ้ยบ่ได้เว้าโตเอ้เว้าอาติง
สับมันแตกเว้ย
เอ้เว้าอาติงอาติงเว้าโต
ชิดมาสติ๊กแดงแท้ชิดนะ ฮะ ใช่ไหมต้องสติ๊กแดงแท้ เสีย อาซิด อาซิดคือกระเทยนี่ ของฟางชูอยู่ ว้าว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  ก็หนูมันเก่งอ่ะค่ะ
บ่มีไผยุ่งกับเพิ่นแล้วก็ลกก็ล้นแล้วผู้เดียวเพิ่น
หน้าขาดเลย ปากขาดเว้ยอ๋อนี่นั่น แม่นเลยนะ เอเอหมักสองตัวนี้เอ๊ะ มันมีแต่ของงาม
แน่หมู่บ่สนใจแหละ ตามไปแล้วอยากให้หมู่สนใจเพิ่น ตามไปแล้วอยากให้หมู่สนใจเพิ่น
ๆไอ้โคตรตัวอื่นไอ้บริถ่ายซะ
โอ้เจ็บโอ้ย แค่ใคร
โอ้ โตก็ได้ เห็นว่าอีกก็ได้
ฟังจูอยู่
คนใจ
เพราะอังคารนี่มันทันเช่าหาเรื่องเจ้าได้เพราะ
ตอนแต่งงาน
เออเจ็บที่เก่งนะพันมันอยากแต่ อัดลมไอ้พี่เราอะไร อ้าว